สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ จะออกเช้านะคะประจำวันที่นะคะสิบแปด เดือนมิถุนายน หกห้านะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้ให้ทุกคนติดรูดเบิ้ลกันตองนะคะ แต่ตองแอดจะไม่พิมพ์นะคะ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์สองนะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์สองนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ